สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโครงการดีๆจาก AIS และปอนภัสนะคะ วันนี้ค่ะเป็นพิธีส่งมอบลานสุขภาพ เพื่อส่งเสริมสุขภาพให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแวงอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ชุมชนแห่งนี้ถือเป็นแห่งที่สองของโครงการลานสุขภาพ AIS ที่ได้มอบให้กับชุมชนต่างๆ จากสถานการณ์ด้านสาธารณสุขในปัจจุบัน พบว่ามีผู้ป่วยหรือกลุ่มเสี่ยงที่เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้น AIS จึงต้องการส่งเสริมและเชิญชวนให้คนในชุมชนหนองแวง มาใช้ประโยชน์จากลานสุขภาพชุมชนแห่งนี้ค่ะ
การที่มีโครงการเช่นนี้ ก็เชื่อมั่นว่าจะช่วยให้ประชาชนเนี่ยได้มาออกกำลังกาย ก็จะทำให้ประชาชนนั้นมีสุขภาพที่ดี และมีความแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มีนะครับ
โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคอ้วนลงพุง ส่วนใหญ่ก็มีสาเหตุมาจากการรับประทานอาหารในปริมาณที่มาก แต่ขาดการออกกำลังกายที่ถูกต้องเหมาะสมอย่างต่อเนื่อง
คนที่มีภาวะเสี่ยงต่อการเป็นโรคอยู่แล้วนะคะ ก็จะทำให้เราแทนที่จะกลายไปเป็นโรคก็กลับกลายให้กลับมาเป็นสุขภาพดีเหมือนเดิมได้ค่ะ
เครื่องออกกำลังกายจะเป็นประโยชน์ต่อการสร้างกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น จักรยานนั่งปั่นแนวนอน เครื่องบริหารเอวและออกกำลังกายขาแบบยำสลับ และเครื่องเดินสลับแนวราบ
ทำให้กล้ามเนื้อ ขาของเราเนี่ย รู้สึกว่าดีเบาค่ะ
และที่สำคัญยังได้จัดทำคู่มือแนะนำการใช้เครื่องออกกำลังกายและบันทึกผลการตรวจร่างกายทุกครั้ง เพื่อให้แพทย์ใช้ในการประเมินติดตามผลดูว่าจำนวนผู้ป่วยหรือกลุ่มเสี่ยงมีจำนวนลดลงมากน้อยหรือไม่อย่างไรค่ะ และนี่ก็คือโครงการดีๆจาก AIS ค่ะ ติดตามกันได้นะคะว่าสำหรับในครั้งต่อๆไป AIS จะไปมอบสิ่งดีๆให้กับสังคมเป็นโครงการอะไรค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ